แต่ว่าตอนนี้ยอมรับใช่ไหมว่าผัวทิ้งแล้ว
อืมไม่ใช่ตอนนี้ยังรับประชาชนคงรู้ตั้งนานหรอก
ทำไมสามียังทิ้งเธอล่ะ
ฉันบอกว่าสมัยนี้ผู้ชายชอบเซ็ก
อ้าวแล้วโซเฟียไม่เซ็กเหรอ
ไม่เก่ง มีหลายคนพอดีเริ่มเมาโซเฟียใส่พริกของปงอะไรอะไรแต่พี่โซเฟียช่องนั้นมาก็เสียเสียใจมากพี่ก็ไปปรึกษากับหลวงพ่อนะหลวงพ่อพูดคำหนึ่งนะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะทุกคนตอนนี้ถ้าถูกใครเมาดาราอะไรก็แล้วแต่เราต้องจำไว้พี่โซเฟียพูดคำนี้เราจะไม่โมโหโซเฟียต้องดูนะคนเราคนที่เมาเราอิจฉาเราถ้าเขาพูดความจริงโซเฟียโมโหไหมโซเฟียไม่โมโหใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาต้องเอาสิ่งที่ไม่เป็นความจริงให้โซเฟียมาพูดให้โซเฟียโมโหเพราะฉะนั้นโซเฟียจะไม่โมโหถ้าเราโมโหเราก็เป็นโง่
โซเฟียเขาบอกว่าพวกรวยๆเวลาไปไหนข้างนอกอ่ะจะไม่ค่อยมีสตังค์ติดตัวกระเป๋าโซเฟียมีอะไรบ้างไหนเปิดซิ
กระเป๋าโอ้โหนี่เป็นเหมือนเหมือนสนามบินกงต่อคุณเข้าเหมือนนะ
อืม กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าเนี่ยซื้อสำเพ็งใช่ไหม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ ไม่ใช่โอ้ย เฮ้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อันนี้คือรายการ คนดังนั่งคุยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่กงต่อคุณเข้าเหมือนนะโอ้โหทำไมต้องมาเช็ดดูกระเป๋าด้วยเรา พี่ตอนนี้กลัวที่สุดก็กลัวกลัวเหงา
แล้วถ้าวันหนึ่งแก่กว่านี้ไม่มีคนจ้างเล่นหนังแล้วโซเฟียก็ยังเหงาอยู่โซเฟียจะทำยังไง
เราก็ไปซื้อไปไปอยู่ที่สถานที่ล่อๆโซเฟียชอบไปปู่ต้องไม้ทำอะไร
สถานที่อะไรนะ
เงียบๆล่อๆล่อๆคือไม่มีใคร
ล่อล่อ โล่งโล่งอ๋อโล่งโล่งอ๋อนึกว่าล่อล่อคงโดนนะคะ